ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆ คลิปนี้เชฟจอนจะมาสอนทำแพนเค้กนะครับแจกสูตร ทำมาหากินได้ ทำขายก็ดีนะครับแพนเค้ก กล้วยหอมนะครับ โดยเราจะใช้เป็นกล้วยหอมสุกงอม เป็นเค้กกล้วยหอมนะครับ เราก็จะมีส่วนประกอบเนาะก็จะมีแป้งสาลี
Wow.
ไข่ไก่ไข่ไก่นี่เราใช้หกฟอง ไข่ไก่หกฟองเนยร้อยกรัม อ่าอันนี้นมสดสี่ร้อยแล้วก็ฮาล์ฟครีมร้อยหนึ่ง น้ำตาลร้อยหนึ่ง ก็น้ำหอมวานิลานะครับ เดี๋ยวเชฟจอนจะพาทำนะครับ เราจะเอากล้วยไปปั่นกับนมก่อน อ่าอย่าลืมนะครับสูตรนี้ ใช้ในโรงแรมห้าดาวนะครับ ทำกินได้ทำขายก็รวยนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ก็ทำกิจกรรมกับลูกๆนะครับเชฟจอนจะแชร์สูตรให้ ครับลุงจอนจะมาพาทำนะครับเค้กกล้วยหอมอ่าเริ่มจากเราก็จะ ตอกไข่ก่อนเนาะ ตอกไข่หกฟองไข่หกฟอง ไข่นี่เราจะใช้ทั้งลูกเลยนะครับใช้เฉพาะไข่ ทั้งลูกเลย ตอกให้ระวังนะครับอย่าให้เปลือกไข่ลงไปหรือว่าหรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ใช้กระชอนกรองนะครับ เราตอกแยกก่อนเนาะ เพื่อความชัวร์ว่าไข่เน่าไข่อะไรต้อง อย่าประมาทนะครับการทำอาหาร อ่ะเราได้ไข่แล้ว ไข่ ทีนี้เราก็จะเอา นม นมนี่นะครับนมอ่ะนมสด ปั่น นมสดปั่นกับกล้วยหอม นมสดฮาล์ฟครีมนี่อันนี้ฮาล์ฟครีมเนี่ยฮาล์ฟครีมนี่เราใส่ไปเลย ฮาล์ฟครีมน้ำตาลนี่เราใส่ไปเลยในในในนี้ อ่ะ แบบรวดเร็วเลย อ่ายุคนี้มันเป็นยุครวดเร็วต้องทำรวดเร็ว อันนี้แป้งเราตวงไว้แล้วเนาะ เนยนี่เดี๋ยวเชฟจะเอาไป ไปเข้าไมโครเวฟนะครับสักอ่าหนึ่งนาทีใครไม่ไม่มีไมโครเวฟก็เอาให้มันละลายใน อุณหภูมิห้อง นมกับกล้วยเราปั่นรวมกันนะครับ นี่เราก็จะใส่ น้ำหอมวานิลาช่วยเข้าไปหน่อยสัก อ่าน้ำหอมวานิลา ไม่ต้องใส่เยอะนะครับน้ำหอมวานิลาใส่สักสองช้อนชาเพราะว่า กล้วยเรากลิ่นกล้วยมันก็หอมอยู่แล้วโอเค สองช้อนชา นี่เราได้ สูตรนี้เราได้แล้วนะครับ อยู่ในนี้ก็คือจะมี นม half cream น้ำตาล เนย เนยยังไม่ได้ใส่เนยเนยเดี๋ยวรอเนยเนยใส่ตอนสุดท้าย ทีนี้เราก็จะมาใส่แป้งนะครับ แป้ง แป้งนี่เราร่อนมาแล้ว เดี๋ยวเราตามใส่แป้งใส่ผงฟู พอเราตีเสร็จแล้วนะ เราจะไปพักไปประมาณ ยี่สิบนาทีถึงจะดี นี่ ใส่แป้ง โอเค ผงฟูห้าช้อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช้อนเต็มๆอ่ะ นี่เราก็จะใส่เนยไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพักแป้งไว้สัก สิบยี่สิบนาทีก่อนนะ เดี๋ยวเชฟจอนจะต้องรีบทำ ลูกค้าเข้าแล้วทำไปขายไป โอเคสวยงามมาก ครับ นี่เราก็ได้แพนเค้กสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่เราพักแป้งไป ยี่สิบนาที ยี่สิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงได้นะครับ แป้งมันก็จะ firm ขึ้นมา เดี๋ยวเชฟจะหยอดให้ดู เราจะหยอดแบบมืออาชีพเลยจะจะใช้เตาสองเตา อันนี้เป็น อันนี้เป็นกระทะเทฟลอน จะเป็นแบบประเภทหนาเลยนะครับจะใช้แพนเค้กควรจะใช้กับกระทะตัวหนา เพื่อแพนเค้กจะได้สุกนะครับ เพราะว่า ถ้ากระทะบางมันจะความร้อนจะไม่ดี การหยอดไปแล้วมันก็จะไหม้ก่อนไหม้ก่อนสุก เชฟจะทำแบบมืออาชีพนะครับ เชฟจะหยอดกระทะใหญ่เลย นี่ นี่ครับนี่กระทะเชฟจอนเลยนะครับ กระทะ อันนี้เป็นกระทะแผ่นไฟตัวนี้เป็นกระทะแผ่นไฟ ที่ใช้ในร้านอาหารหรือว่าโรงแรมใช้ตัวนี้ หยอดแบบ ทีเดียวเป็นสิบชิ้นเลย เราจะใช้การหยอดเราจะใช้เป็นเนยนะครับ เป็น melt butter หยอด ลูกค้าว่า เปิดที่ตาว่า เดี๋ยวเชฟจะพาหยอดนะครับ ใครทำทานที่บ้านนะครับ ใช้กระทะเทฟลอนแบบนี้เนาะ หนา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 นะครับ กระทะหนาหนา เราใช้เมลเป็น melt butter นะ melt butter หรือใครจะ ใช้ผ้าหรือ หรือจะหยอดลงไปเลยก็ได้ อ่าเชฟจอนจะใช้เป็น อ่ากระดาษที่เขาใช้ในครัวนะครับ มันจะเป็นกระดาษที่ใช้ในครัว แบบหนา สามารถใช้ได้ อ่า เผื่อใครอยากทำ special happy birthday เพื่อนฝูงก็ทำได้นะครับเนี่ย เอากินประมาณนี้เนาะ เดี๋ยววิธีการดูมันจะขึ้น ขึ้นจะมีมีเหมือนปล่องปล่องอากาศแถวนี้นะครับนั่นก็คือแพนเค้กเราเราจะสุกแล้ว อันนี้คือทำในบ้านนะครับหรือว่าถ้าใครมีฝา cover เป็นเป็นพลาสติกใสก็จะดี มันจะช่วยให้เค้กเราขึ้นได้ดี เป็นสองฝั่งสุกสองฝั่งจะใกล้เคียงกัน แต่ถ้าหยอดเตาแพนไฟไม่ต้องครับ อ่ามันจะขึ้นเป็นเม็ดๆหน่อยนะครับเนี่ยเป็นเม็ดๆเม็ดๆหน่อยอย่างนี้ อย่าลืมนะครับเอาไปทำใช้ทำทานกันกิจกรรมวันหยุด ทานคู่กับปลาเอกก็ได้นะครับเป็นแพนเค้กกับไข่ดาว เดี๋ยวเชฟจรจะพาทำ อ้าว นี่คือการดูแพนเค้กนะครับเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเป็นเป็นเม็ดรูๆอย่างนี้เราสามารถกลับได้เลย เอ้ ครับ แต่ถ้าเป็นกระทะใหญ่ กระทะใหญ่สีมันจะแบบ สีมันจะสวย นวลมากเลย มันจะแบบไม่ไม่ไม่เป็นสีสีอย่างนี้ อันนี้เหมือนความร้อนแบบไม่ไม่ดีเท่ากระทะใหญ่ เราก็จะกลับอยู่แค่ประมาณสองครั้งนะครับกลับประมาณประมาณด้านนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กลับไปด้านหนึ่งประมาณสามสิบวิ ทอดด้วยกระทะเทฟลอนนะครับจะไม่เหมือนกระทะแพนไฟเดี๋ยวจะไปดูกระทะแพนไฟอีกตัวหนึ่งที่มี ความร้อนได้มาตรฐานมาก อันนี้คือวิธีการเช็คนะครับเราเราจะเจาะไปตรงนี้ เจาะไปอย่างนี้ แบบนี้ ตรงนี้ถ้ามันไม่ติดมือเราเนี่ยแสดงว่าสุกแล้ว ไม่ติดมือเราสุกแล้ว โอเคต่อไปจะไปย่าง เตาแพนไฟให้ดูนะครับ ครับเราจะทาด้วยน้ำมันไปก่อนนะครับเตาเตารอบหนึ่ง ทำความสะอาดด้วยน้ำมัน เตาที่ต้องสะอาด ความร้อนต้องดีเลยนะครับเตา หลังจากนั้นเราก็จะใช้ melt butter ใช้ผ้าขาวบาง โรยให้หอม โอ เค ทีนี้เราก็ต้องลงให้เร็วหน่อยนะครับ เท่าไหร่ก็เอาทันครับ เอาให้มา ปึ๊บอ่าด้วยกัน นะ นี่ ยกยกกล้อง อ่านี่นะครับมาแบบนี้นะครับแพนเค้ก professional ระดับ professional ทอด แพนเค้ก breakfast นะครับ สามสี่สามสี่พันคนก็เอาอยู่นะครับเตานี้ ทอดนี้นะครับ ไม่ต้องไปพึ่งพา แพนเค้กกล่องก็ได้นะครับเอาสูตรลุงจรไปทำ กรอบนอก แน่นใน <laughs> กรอบนอกนุ่มในไม่ใช่แน่นใน แพนเค้กกล้วยหอมนะครับเราจะเอาไปทานคู่กับอ่า อะไรนะ maple syrup หรือว่า honey ใครมี birthday เพื่อนก็เอาไปทำได้เลย ทำเป็นหลายๆชั้น นี่นะครับเค้กแบบนี้ นี่ อ๋อสวยงาม นี่หยอดเยอะๆนี่หยอดหยอดหยอดขายนะครับ ขายไม่ได้ก็แจกเพื่อนบ้านนี่แหละ อ่า อ่าดี breakfast อาหารเช้าเสร็จแล้วแล้วเราก็ทอดไข่ดาววางบนก็จบแล้ว นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับแพนเค้ก เราจะเสิร์ฟจะทานแล้วก็ เสิร์ฟลูกค้า แล้วก็แยก วิปครีม จุ่ม สุดยอดของแพนเค้ก เราจะแยกไปอย่างนี้ก็ได้นะครับเสิร์ฟลูกค้าหรือว่าเราจะทานเองก็ได้ ทานเองเราก็ราดไปเลย maple syrup แค่นี้ก็เป็นแพนเค้กสุดยอดแล้วนะครับ อ่ะ อย่าลืมมาไปทำทานกันนะครับทุกคน กิจกรรมวันหยุดใกล้จะถึงแล้วทำกับครอบครัวนะครับ สูตรนี้เอาไปทำกินทำขายได้นะครับ เชฟใหญ่ทับสอนเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เชฟด้วยนะครับถ้าชอบ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แพนเค้กครับแพนเค้ก